อืม
โอ้อ้อมโลกเลยวันนี้
<laughs> น้ำตกก็สวยเมื่อกี้สามนัด
โอ้ยโล่งอยู่
อืม
คนเยอะอยู่ตอน
เสียเงินเด้เสียเงินได้นี่
เสียค่าเข้า
จักบาทเท่าไหร่
รถยนต์สามสิบสามสิบบาท ไม่คนไปจ่ายโน่นรถจ่ายนี่
รถน่าสิใจ
จ่ายรถก่อน
คนคนนั่นน่ะ
คนไปทางเขา
คนมันสิมีซุ้มให้ย่างเขาย่างผ่าน
เออพูดมองคุณมองล็อกทางเขา
ย่างแล้วจำบ่ผิด
นี่
ได้ ได้อัน นี่ครับ
มีคนหาที่จอดก่อน
เปียหุ่มหุ่มเปีย ครับมาถึงแล้วนะครับ ซื้อของกินแล้วก็จะไป เข้าไปเล่นน้ำตกนะครับ
ต้องซื้อของกินก่อนนะ
น้ำตกเจ็ดสาวน้อย
กาแฟ เข้มได้ใจ
<laughs>
มะม่วงแก้วขมิ้นแคนตาลูปให้พ่อ แล้วเอาซื้อปั๊บ
ค่าเข้ากี่บาทนะยี่สิบบาทเหรอคนละ
คนละยี่สิบหรอ
คนละยี่สิบบาท
อืม
ค่ารถสามสิบบาทเหรอ
ค่ารถยนต์
เออ
สี่ล้อสามสิบมั้งแต่ถ้าถ้าหกล้อรถใหญ่น่าจะหนึ่งร้อยแม่เห็นป้าย
ใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจนานแล้วเราไม่ได้มา
เออ
แต่ถาม
อันนี้อ่าไปน้ำตกวังก้านเหลืองมาครับแต่เขาเขาปิดอุทยานเขาปิดไม่ให้ลงเพราะน้ำป่า
อืม เปล่า เปล่า
น้ำป่าเพิ่งเพิ่งมา
ก็ใส่แก้วดีนะแก้วแบบอย่างดีเลย
ก็เลยพากันเลยมาน้ำตกเจ็ดสาวน้อย
ข้างล่างก็มีให้นะ
ตอนแรกไปแวะ จุดชมวิวอ่าเขาพญาเดินธงก่อน แล้วว่าจะเลยไปเล่นน้ำตก วังก้านเหลืองอยู่ลพบุรี พอไปถึงปุ๊บ เจ้าหน้าที่เขาปิด
เขาปิด แล้วอะไรเขาก็ป้องกันเนาะบางทีน้ำป่าอะไรอย่างเงี้ย
อุทยานเขาปิด ป้องกันความปลอดภัย
แต่ตรงเนี้ยมันใหญ่ไงตกเจ็ดสาวน้อยมีลานกลางเต็นท์อยู่ข้างใน
อ่า แต่จริงๆก็เคยมาแล้วแหละประมาณห้าห้าปีหกปีที่แล้ว
นานแล้ว <laughs> แต่ว่าของกินเยอะร้านค้า
พอไป ไปที่นู่นเขาปิดก็เลยพากันเลยมานี่เพราะมันอยู่ไม่ไกลกันห่างกันประมาณสักสี่สิบกว่านาที
ไก่ย่างน่ากินมาก
อ่า
นี่เมื่อกี้แม่ถามป้าป้าที่แม่ซื้อมะม่วง
อ่า
แกบอกว่า ขึ้นจากน้ำตกอะห้าโมง
อ่า
ห้าโมงก็คือเราต้องขึ้นจากน้ำตกเจ้าหน้าที่จะให้ขึ้นมาแต่ว่าเราอยู่ในบริเวณเนี้ยได้จนค่ำหกโมง
อ่า อ่า
อาบลงอาบน้ำคือฟรีตรงเนี้ย
อ่า
แล้วแกบอกว่าให้ไปแวะอะไรนะอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กแกบอกสวยตอนเย็นนะเมื่อกี้แก
อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเขาปิดหกโมงไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหม ไม่รู้แกแกบอกว่าหกโมงกว่าๆก็แกยังอยู่ตรงนั้นได้ไงอาจจะเข้าไปแล้วก็หกโมงกว่าๆออกมาหรือเปล่าเพราะมันเปิดให้ดูตั้งแต่สี่โมงเย็นไง
หรือเปล่า อ๋อ อ๋อไม่แน่ใจ
เดี๋ยวดูก่อนนะดูก่อน
วิวสวยเหมือนกันนะเห็นเขารีวิวกันนะว่าวิวสวยอยู่
ดูก่อนถ้าไม่ค่ำนะพ่อเนาะถ้าไม่ค่ำมากก็อาจจะแวะ
เออ อันนี้เผื่อไว้
อืม
ไม่แน่อาจถ้าเราเล่นนี่ค่ำก็อาจจะไม่ได้ไป
แท่นกระซื้อน้ำแต่กระซื้อน้ำนี่
มาแล้วครับ
มาแล้วผู้เฒ่า <laughs> เบิ่งรถเอ๊ะ เป็นรถ
เออ
ไปไหนกันเหรอ
ไปเล่นน้ำ
นี่เป๊ปซี่บ่เพื่ออเมริกาโน่
กาแฟ อเมริกาโน่ เอาจากไหนนี่เขาเอาสามขวดไปเท่านี้ ขึ้นมาแล้ว ไปเลย ยังละอ่ะ
ไปเลยก็อีไป
แกเราจะเอา
ตามจริงฉันสั่งอันนี้ด้วยนี่สั่งหยังว่าหมื่น ก็จิตต่ำกระจกบนเขาดิ
เออระวังเลยออกว่ะกระเป๋าจน
มานี่เขาเอามาส่งเก้าอี้ให้เฮาเซย เบิดไป
ไปแล้ว
บางคนก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันนะ
ผู้ใหญ่ยี่สิบบาท
เราจะเขาท่านไหน
อย่างเดียวแล้วพี่
เอา
นอกนั้นคือโอน
อ๋อ เคร
ถ้าใครอยากถ่ายรูปก็มีมุมถ่ายรูป
อืม อืม ก็ไม่ผิดหวังนะ สวยอยู่
อาจจะมาแต่เสาเลยเนาะ
เออ
เนาะ บรรยากาศดีนะ
เออ สวยสวยสวย
นั่งชิวๆนะนะ ก็จะได้ดูแบบความชั่วโมงเราจนสายไหลไป
โอเคเลย น้ำ น้ำพอเล่นอยู่ ก็ไม่ได้ถือกับใสมาก แต่ว่าก็โอเคเลย
ใช่ไม่หรอกเพราะว่าอาจจะช่วงพายุด้วยนะเนาะ
ใช่
สาดเขาเด็ก
มีหมองนั่งอยู่ เด้ เรามีหมองนั่งอยู่
ดูดีกว่าปีที่เขามาเยอะเนาะ
อืม
มาเยอะเลยอย่างเลย ตอนน้องมาเนี่ยมันเป็นกี่หินเว้ย
แอน
เดี๋ยวก็จะเห็นไหมเนาะ
เออ
ตอนเข้ามาตรงนี้บ้านนี่เลยนี่ เราจะเล่นกันหายเรียกเลย สูงสูง
อืม ก็โอเคนะ
แม่ทำไมเก๋
นี่นี่
เกิดนานเว้ยหลายปี
นี่ นี่เลย
ไม่มันเรามีกับข้าวด้วยนะ
ฮะ
เล่นตรงนี้เหรอ ไปดูอยู่ไหมล่ะพร้อมแต่ละอ่ะ พร้อมแต่ละเนาะ
มาถึงก็
โอ้สวนเอาไห้อยู่เนาะ
กินก่อน
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เล่นน้ำ
ทีหลัง
กินแล้วเริ่มอยากนอนโอ้ยแถมแม่นมากนี่แต่เสาร์นี่เดี๋ยวนอนตีพุ่งเลยวะติ
อ๋อ เออ
นอนตีพุ่งมา
เว้ยอันนี้พกมาแต่น้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ <laughs> ไปหอด อุทยานปิด
อุ้ยอุ้ยกินไปเลยกินไปเลยก็ได้อายอายมาซานเอ้ยอายก็อายบ่
น้ำปลาลง
มันยังใส่เก็บอยู่ เก็บระบาดแล้วเราจะใส่ถุงขยะห้อง
เราจะเอา ใส่วางไว้ตรงนี้
ปลา ตัวบักใหญ่พี่น้อง
ร้อยยี่สิบบาท
แม่นบอก
ร้อยยี่สิบบอกถึงก็ร้านนี้เด้อข้าวหนังร้อยหาเนี่ย
เออ ไม่รถไหนเนาะ
โอ้ยระดับไอออนเนาะปากหวานปานใดจากร้อยห้าสิบเดือน
เดียวจ้า
แล้วร้อยยี่มันบ่ ใช้อายุเราถึงไหนได้หนิ
ว่า
เห็นไม่หันหนัก
อ๋อมีหอดตับหวาน
ตับหวานน่ากินอยู่เด้
อยากกินไหม เอาเลยดึกมาเลย
จังสิล่ะ ข้าวต้องกินแบบ
ตับอ้วนคือตับหมู
ตับหมู
ตับหมูครับ
ลูกทุ่งลูกทุ่งเด้อจ้าทุกคน เลยจ้า
แจกพี่เขาพี่น้องนะ
นี่พี่น้อง หมักม่วง
โอ้นี่เดี๋ยวน้ำจิ้ม
แก้วขมิ้นจ้ะ
มะม่วงทั้งรวมกับมีหรอ
เขาแพ่นเอามานำอยู่มันแพ่นเอามันสมไหมก็เลยซื้อแก้วขมิ้น นี่ไปใส่ขยะเนาะ
จุ่มนะ
โอ้เก้าอี้คือหมอแท้ มาจ้าทุกคน
มันสั่งชื่ออย่างนี้ล่ะ มันส่งเก้าอี้แม่กัน
บอก ส่งมาผิด
ยี่สิบห้าบาทมันซื้อกัน
อ๋อก็ดีแท้
เอาเลยบตีครับก่อน เปิดว่าเป็นเก้าอี้ก็เจอตัวใหญ่จริงเลย
จริงๆอ่ะเราต้องซื้อประมาณนี้
ใช่
ถึงจะพกไปไหนได้อันนั้นมันใหญ่เกินไป
ใช่อันนั้นใหญ่ก็แม่บอกแล้วมัน
นอกจากว่าเราเอาไปออกทริปนอนคืนอ่ะ
มันใหญ่ไป
นี่เด้
อันนี้กำลังดี
ปุ๊บ เต้นอันหนึ่งถุงนอนอันหนึ่งมัดใส่ไทยมาใส่ไปเลย
เอาจริงๆครับ
อ่า อืมปลา
ได้
ปลาสดๆอยู่นะนี่ เขาไม่ไหม้จริงๆแซ่บอยู่เขาซุกก่อนนะ ซุกเออ
ใส่มือหลดเด้อพี่น้องเอาเพื่อนมาแล้วบัดนี้นี่ ทั้งหัวเขียวหัวดำเลยจ้ะ แมลงวันเนาะ
ชิมเหมือนกันนะ
มันได้กินอุ้ยขนาดจะอบเกลืออีกจักหน่อยเนาะ เกลืออยากหน่อยไปจักหน่อยเลย
ใครเลือกถุงขยะเมื่อกี้
อ๋อ
เอาให้แม่พัก
นั่นเดี๋ยวเอาใส่ในหันโดดเอาเขาออก
เอาอีกบอก
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเกินพี่น้อง
อุ้ยบริษัทหนึ่งเขาเอาขยะไปถึงของเครื่องเลย
อือหือเด้อ
อืม โอ้ตำหูแซ่บเลย
แซ่บปะ
อืมปลาแซ่บอยู่ ก็เหลือ เอาเอาเอาใส่แดงเอาไหม ชิมมึงดู ชิมมึงดู
แซ่บอยู่เด้ แซ่บอยู่
เนี่ยซอนที่คุณเด้อ จักบาทละค่ะปะ
อันนี้ก็แซ่บเลย
อืม แซ่บเด้อตับหวาน
เอียงก่อน one hundred บาท
ร้อยนึงมันนี่
Yes sir.
แต่อร่อย ได้
แซ่บมาก
อืมคนมากเลยเด้อหนูเด้อ
เขาให้เอากับข้าวมากินได้นะครับแต่ต้องเก็บออกแต่ห้ามเอาขวดที่เป็นแก้ว กับแอลกอฮอล์ เข้ามา แต่กินได้แต่ต้องเก็บ
พี่น้องมาพี่น้องไหม ใช่จังหวะ
อืม แซ่บ
คือเซาสารมานั่งบ่เฮาเขาไม่สารให้เซาอยู่เด้ คุณนี่คุณไหม
ต้อง ขึ้นไปเอาอยู่รถ
คุณมุ่งคุณ
ขึ้นไปเอาอยู่รถ เอาบัตรไป คือบ่เอามานำอยู่
อ๋ออยู่ด้วย <laughs> อืมปลาแซ่บอยู่
เดี๋ยวมันเป็นปลา ฮะ
อืมพักก็มีแต่ละ
กินมั้ย
มันเรื่องดู
เรื่องยุงว่ะ
<laughs> ก็ก็ที่วันอาหารนะ
หมอว่าเป็นหยัง
อืม
อืมครับ
โอ้ยแซ่บอ่ะแซ่บ
แซ่บบ่อ้าย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
กับปูอัดตำมันได้แซ่บ
แซ่บเหมือนกัน
เอ้ย
คนละแบบ
<laughs>
อืมพี่น้องใส่มือเลยเด้อจ้ะ เพราะเราลูกอีสานจ้านี่
ยุ้มยุ้ม
หอมเหมือนเงา
อืม อืม แซ่บ อืมเนาะ มันสมมะนาวแซ่บดีไหมกินแล้วมันแบบ สดชื่น
อืมหอมมังนาวเลย เด้อเด้อพี่น้อง
คุณนั่งรถอ่ะ
ขอกินข้าวกันเด้อ กินข้าวก่อน
เราเท่ากับ
เออ อิ่มอิ่มแล้วพี่น้องภูมิวินต่ำหลายขนาด ภูมิวินต่ำ แซ่บเพิ่งหิวโมโหเด้อ
ด้วยความที่ยามักม่วงแก้วให้
เออ แซ่บเพิ่งหิวโมโหละ กินข้าวข้างน้ำตก
โอ้คือจะเหนื่อย
ไปใจก็กินดิ
แม่น
กินกินข้าวข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงก็อยู่ เที่ยงปวด
กินแล้วก็เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนผ้า แล้วก็ลงเล่นน้ำจะเข้าพี่น้องเอ้ย ไปอ้อมทีบอยู่นี่ มาจบอยู่เจ๊สาวหน่อยคือเขา ไปเด้อพี่น้องเดี๋ยวอันขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วลงเล่นน้ำมันจะเข้า โอ้น้ำเย็นอยู่ดิ เห็นอยู่ เย็นพี่น้องเย็น
นี่ ก้อนหินนี่นี่เอ้ยก้อนหินเลยก้อนหินนี่นี่
นี่แหละ
โอ้เย็นแค่เลย
เย็นปะ
เย็นจ่อยๆอยู่
ค่อยๆลงนะเจ๊
ค่อยๆลงเด้อ
ไปลงแห้งด้วยน้ำบ่เลิกน้ำที่ห้อง
ว่ะ
เนี่ย เอาละกูได้มองแล้วปลาตัวตีนแล้ว
เอามีปลาน้ำบ่เอาก็ดีแท้
เอาละกูนั่งอยืนนี่ละบาดเนี่ยกูยังหลอกอยู่
โอ๊ย โอ๊ยมันเป็นอันนี้ตัวนี้เป็นหากใหม่เลยเนาะ
แมน มาติลามาติลา ตำรวจอยู่ที่บนลงมาเหมือนกันนะ
ก็ได้แค่ต้องเอากระเป๋าข้างล่างไปแถวนี้ก็ได้
เอ้ยเขาเขาไก่ เขาอยู่นี่เขาเห็นอยู่เลยเหรอ
นี่มันเป็นหากใหม่แล้วมาหอดที่ได้ตัวนี้
เออ
นี่เย็นมาก น้ำน่าจะน่าจะใสกว่านี้เลยนะ ก็มาเห็นไม่ป่าต่อ
ที่ลูกยำ
อุ้ยอุ้ยโคตร
คนที่ลูกยำ
เขามันเป็นอันนี้ตัวนี้
หากไม่
หากใหม่ตัวนี้
น้องผมโหไหมฮะ
จ้า ไปแล้วพี่เปา ถึงแล้วพี่เปา เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วมันอยากนั่งที่เดียว เรื่องมันที่หลังเปลี่ยนเก่าหาเก้าอี้นั่งแล้ว
คือว่าลงมาทำกัน
เป็นไง
เออพอไง
เออ นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียวเพื่อน
มาแม่ อาบ
มา
อาบน้ำเลยป่ะ
อ่ะ ได้เลยเดี๋ยวแข่งดำน้ำก็เอา
เฮ้ยมันเปียกนะเนี่ย
เดี๋ยวเข้าบ้านแรง
ยังดำไม่ได้หรอกเข้าไอ้กระซอกกระแจกอยู่เข้า
แข่งดำน้ำ
เอา เอาที่ไหนแข่งกันเราสิ หนึ่งสองสาม ใครขึ้นก่อนใครขึ้นก่อนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เอาติล่ะเอาติล่ะเอาติล่ะ นี่พ่อแพ้แล้ว
เออมันขึ้นไว้เนี่ยตำกันเลยตำกันได้ครับ
บ่
เออ
หัวเพิ่น
อยากเห็นโลมาสีดำป่ะ
เด็กหน่อยเล่นน้ำพี่น้อง
เศร้าซะเศร้าเศร้า ใครก็เห็นมันคือบักดิวบองหรอก
ผู้ใด
บักดิวบอง ปลาโลมาอีสานเลย
โลมาอีสานโลมาขาวโลมาดำ
ใส่เห็ดไหมดู
นะ
โอ้โห โอ้โห
กล้าม กล้ามใหญ่ๆดีถ้าเป็นยกข้อแอมเนี่ย
<laughs> เป็นลม เป็นลมเป็นบ่ โอ้ยเนาะ คือจังยุ่งกัดเท่านี้แล้วเนาะ
เนี่ยถ้าเล่นได้ครึ่งชั่วโมงก็เริ่มนี่แหละ
เริ่มหนาว
เออ เริ่มเย็น ให้ได้ได้เล่นอยู่ไปหอนอันลพบุรีไปแล้ว
ต้องการเรื่องหมด
เออ อ่ะตัวเองดำน้ำแข่งกับอาออสนะ
ดำลงไปนี่หายเบิด โมเมนต์นั่นตาหายเลยเครื่องสว่างนี่น่ะหายเบิด
จริงน้ำมันน้ำมันไม่ค่อยใสเท่าไหร่
โอ้ยอันนี้มันเป็นโขดหินเลย
กับโกนหินเหงานั่งนั่งโกนหินนี่
เออ แต่ว่าแต่ไข่น้ำมัน อุ้ยมันมีที่ให้นั่งด้วยเหรอ
จะนั่งมาที่กับย้อนขาลง
แต่เรามาปีนั้นน้ำมันน้ำมันใสนะ
น้ำใสกว่านี้
เออ
น้ำใสแล้วก็น้ำไหลพวก
ใช่น้ำมันใสเขียวกว่านี้เนาะ
แพง
แต่น้ำก็แห้งกว่านี้พอ น้ำเย็นมากเลย เริ่มหนาวแล้ว
อ่า ปีนั้นเขาเล่นอยู่บนขั้นเห็นไหมเนาะ
ใช่บนน้ำ
แม่น
เล่นอยู่บนขั้น
น้ำมันหนาน้ำแห้งกว่านี้เนาะน้ำมันแห้งกว่านี้น้ำหลาย
เออ
น้ำ
น้ำ
กว่านี้
ไหลพวก
ลาย ถ้าอยากมาแค่เล่นน้ำแบบผ่อนคลายซื่อๆมาอยู่นี่ละได้เล่น
มันบ่ค่อยวุ่นวายเนาะเด่น
มองเล่นมันกว้างแม่ง ถ้าอยากสวยงามก็เป็นอีกเรื่องนึง ถ้าอยากเล่นน้ำอยากผ่อนคลายซื่อก็เล่นอยู่นี่นะ
โหเจ้าอย่าว่าเด้อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคือนี่ ลอยขึ้นเอง <laughs> พอเป็นช่วงเทศกาลนี่คือสิที่หมองลงเลยเด่น เป็นเป็นเอียดเลยนะ
ดีเลยเนาะ อืม
จริงๆมันมีแดดอยู่นะแต่ว่าเราอยู่ใน
อยู่ห่มใหม่ด้วย
ห้วย เออ เด้มีแดดอยู่
นี่นี่นี่แดดส่องหน้าแล้ว
อยู่นี่ได้ขายดีกว่าวังการเหลืองแน่นอน
อืม
วังการเหลืองมีอยู่สองล้าน
อยู่แค่นั้น กับเขาอยู่นี่เป็นแต่แซ่บเนาะ
มันไม่ได้ตัวเลือก
เออมันมีตัวเลือกมันคือกันไปเบิด
การจัด การการจัดสรรยังบ่ดี
แม่น เขามีตัวเลือกแม่นอยู่
แต่กับข้าวอยู่นี่เมื่อกี้ก็แซ่บอยู่เด้
แซ่บอยู่ ไก่ย่างเขาก็เป็นตาแซ่บ
เออ ปลาก็โอเคเด้
จริงๆพวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ
ปลาก็โอเคอันนี้ก็โอเค
พวกก๋วยเตี๋ยวพวกอิหยัง
เฮ้ยร้านนี้คือปลาเผานี่เบิด
บอกอย่างก็มีเออมีเบิดเลย
ต้มเล้ง มีทุกสิ่งอย่างเออ
ทุกอย่าง
ต้มแซ่บต้มเล้งตับหวานลาบน้ำตกมีทุกสิ่งอย่าง
จ้าทุกคนออกมาจากน้ำตกแล้วจ้า ตอนนี้เรากำลังจะไปอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจ้าพี่น้อง หาโมงกว่าจ้าทุกคน ไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินพอดีจ้าพี่น้อง บ่รู้ว่าจะเข้าทันบ่เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ว่าปิดหกโมงจ้ะ
ไม่เห็นแพนเค้ก
บ่ วิวยามมื้อแลงก็สวยเด้ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน
พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว
พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
แสงทองผ่องอำไพ
อุ๊ย ดอกสีเหลืองสวยว่ะ ทาง
อ๋อเส้นก็สิไปหันละน่ะ
ไปมังเดียวกันนี่แหละ
แม่น ก็เดี๋ยวเขาก็สิไปจอดเรียงถ่ายรูปทีนี้
อืม
ดีเปิดไฟเลี้ยวมุบมับมุบมับเบิดเลย
โอ้เจ้าบ่ซื้อเบียร์มาสวย ลง
มันคือดีแท้
นี่นะครับ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
โอ้ยแต่วิวส่ำนี่ก็สวยพอแรงแล้วนี่เห็นไหมบ่ต้องรอพระอาทิตย์ตกดินดอก
เอ๊ะทางขึ้น
จอดจอดจอดถ่ายรูปทางขึ้น เสาร์อาทิตย์หกโมงถึงสิบแปดนาฬิกา แสดงว่าเขาสิปิดทางนี่เด้เนาะ แต่ว่าหม้องทางมันก็อาจสิไปเบิ่งได้หรือเปล่า
อาจสิปิดจักสิบแปดสามศูนย์เนาะ
แต่แต่ป้าคนนั้นเว้าก็ประมาณนี้เดะสิบแปดนาฬิกาอยู่แต่ว่าเขาก็ให้เบิ่งอยู่แล้วว่า ประมาณไล่เลี่ยกัน โอ้โอ้โอ้ย ครูคระ
อ่างเก็บน้ำบ่อ่างเก็บน้ำ
อู้
เออ
คนคือหลายเนี่ย
เออไม่เป็นไร เขาก็มาชมเหมือนเราแหละ เราก็จอดต่อเขานี่แหละ แล้วก็เดินไปเอา
อ๋อ ถึงแล้วจ้า
โอ้เป็นแต่อากาศเย็นเนาะลมพัดแล้วโอ้เสียแขนยาวหัวลงมานำ
ลมบีบีเนาะไอ้เนาะมึงในข้างนอกไหม
เออ
ลงรถเลยจ้า
ได้ ยิ่งแดงเรื่องพวกเขา
<laughs> พาเขามาเดี๋ยว
เออ เอาเข้ามา
อุ้ยแว่นตาขึ้นฟ้าเลยอากาศอุ้ยคือหนาวแท้
เย็นดีครับมันมันหัวข้างเนาะ
หนาว ออกทางหัวรถเด้อ คือเย็นแท้ล่ะ อือข่อยเหลียวบ่เห็นหยังละพี่น้องแว่นตาขึ้นฟ้า อุ้ยแก๊งมอไซค์มาแล้วบัดทีนี้ อ๋อมันวนขึ้นวนหรือเปล่าเพราะคันนี้เราเห็นที่เพิ่นวนมาจำได้บ่เออเป็นทางวนมาพี้ละมั้ง
เออ
ไหน
นี่เด้ที่รถที่เพิ่นขึ้นตอนแรกค่ะ อะ คือหนาวแท้
ลมเย็นนะ
ลมหนาว
เช้ากล่องมันก็ต้องซื้อกล่องนำแม่ซื้อกล้องเลยนะ
ตัวละหมื่นกว่าพุ่นเลย
ตกเสร็จ
หมื่นสองพุ่นเลย
อืม
อันใดล่ะ
กล้องสามร้อยหกสิบ ผู้สร้างก่อนซื้อพุ่นแล้ว
<laughs> กูด้วยบ่มีให้มองให้กู กูใส่แล้วธกสบ่
ฮะ ออดออด
สวัสดีครับ
พาเลาะหมดมือเลยครับวันนี้
พักผ่อนนะท่าน พักผ่อนเพลียทั้งวันนะนี่ มื้อนี้ว่าเฮ็ดงานเจ็ดโมงครึ่งหมดว่าตาย โอ้วันพักตากอากาศ
กลุ่มบิ๊กไบค์เขาก็มาเที่ยวกันเหมือนกัน อ๋อแสดงว่าวนไปนู่นได้ใช่ไหม
เอารถมานี่ ถ้าเราเอารถมันก็วน
อ๋อ ออกทางนี้ได้ <coughs>
คนหลายอยู่เด้อจ้ะ
โอ้คือคืนเลยวะนี่
โอ้ลมเย็นเนาะ
เออ
แล้วเขาก็มีวิวให้ถ่าย
สมมุติว่าเมื่อกี้ถ้าเราเลยมาก็มาทางนี้ได้เหรอ
ทางนี้เหมือนวนมาวนขึ้นมา น่าจะใช่นะ
นู่นไงเดินไปนู่นได้ไปไปดูทางนู้นนะ
ลมเย็นหนาวจ้ะพี่น้อง ลมวีวี
เออ
คนหลายอยู่ ยามมื้อแลงพระอาทิตย์ตกดินเนาะ
ฮะ นู่นไปทางนู้น
พระอาทิตย์กำลังตกดินจ้า อื้อหือ ข้างล่างให้เอารถลงไปได้บ่
ได้แค่นั้น
ได้ตัวนี้
เพราะว่าหม้องหั้นเขาเจ้าบ่ให้เข้าแล้ว ปิดแล้ว
เอาแล้วมันบ่อ้อมออกทาง
สวยจ้า กะว่าใกล้หกโมงสิมีเจ้าหน้าที่มาบอกให้เตรียมตัว สวยเนาะวิวส่ำนี่ล่ะพอดีสวย
ตอนเย็นมาวิวสวยมากเลย
โอเคจ้ะทุกคนจบคลิปจ้ะพี่น้องม่วนหลายจ้ะเทิงลพบุรีจ้ะมาสระบุรีน้ำตกเจ็ดสาวน้อยแล้วก็มาหม้องสุดท้ายเลยจ้ะอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจ้ะทุกคน พี่น้องเบิ่งคลิปแล้วเด้อจ้ะมาเที่ยวตามได้จ้ะอย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า